นี่นะครับมาร่วมงาน
ครับสำหรับ Car Venture ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่มีการจัดขึ้นนะครับก็จัดขึ้นสำหรับคนที่แบบชื่นชอบนะเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับเพราะว่าทางพี่ชีวาเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นหัวหอกเลยเจ้าของงานเนี่ยนะครับก็ไปรวบรวมศิลปินนะครับระดับประเทศนะครับรวมไปถึงระดับโลกนะครับมาจากเมืองจีน บางคนมาจากประเทศดูไบนะครับเพื่อจะมาสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ย ที่เอารถที่เป็นรถคลาสสิกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่า งาน art
ครับ
ในยุคอดีตนะครับเพื่อมา merge กับ งาน art ในยุคปัจจุบัน ซึ่งสมัยนี้เขามีการ สะสมงาน art ผ่าน NFT นะครับซึ่งผมก็ไปคุยกับพี่ชีวาเนี่ยก็เพิ่งจะรู้ว่า ผู้มหาเศรษฐีเนี่ยเขาซื้อภาพในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะภาพเดียวนะ 18 ล้านบาท
ภาพในโทรศัพท์มือถือ
ใช่เป็นภาพที่แบบเป็นศิลปินที่แบบดังๆของโลกวาดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าเป็นภาพที่เป็นไฟล์อยู่ในมือถืออ่ะ ไม่ได้เป็นภาพที่ออกมาแขวนได้ไม่ได้ปริ้นอยู่ในมือถือเนี่ยแหละ
ไม่ปริ้นออกมา ครับ
แต่ว่ามันสามารถเช็คได้ว่า ภาพนี้เป็นของแท้ ผ่านระบบที่แบบใช้เวลาใช้สแกนอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นระบบใหม่ของโลก
ครับ
ซึ่งฮิตมากๆก็คือมีศิลปินแบบสนูปด็อกหรือมหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ยเขาเล่นพวกนี้กันอยู่นะครับก็พี่ชีวาเนี่ยก็กำลังพยายามทำให้สิ่งนี้มันเข้ามาสู่เมืองไทยแล้วก็ให้คนที่ชอบงานอาร์ตเนี่ยได้สะสมกัน นะครับอันนี้ผมก็เลยไปลองนั่งคุยเพื่อเป็นความรู้ของผม
พี่เพชรจ้าก็เลยซื้อมาสักสองภาพ
โอ้โหไม่ใช่แล้วนะครับคือส่วนตัวเนี่ยยังเหมือนกับทุกคนนั่นแหละก็คือยังไม่ค่อยได้ทราบข้อมูลอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็เลยค่อยๆมาเหมือนกับประชุมกับพี่ชีวา
<laughs>
ใช่ครับ
แล้วในส่วนตัวของพี่เพชรจ้าจะเอารถมาโชว์บ้างไหมครับวันนี้
คือด้วยแคมเปญที่ไปประชุมกับพี่ชีวาเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมครับ Car Venture นะครับแต่ปีหน้าเนี่ยก็จะเป็น Star Car Venture ก็คืออาจจะมีรถแบบปีนี้ครับแต่ว่าจะเป็นรถของ star ในเมืองไทยนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาให้บอกหรือยังนะครับอาจจะมีผมกับไทก้าละ1คัน
อ่า
แล้วเห็นแววแววเต๋าสมชาย
ต้องมีมาริโอแหละ
อาจจะมีน้องมาริโอเดี๋ยวรอดูว่าจะครบกี่คันใช่ในปีหน้าก็จะสร้างออกมาเป็นของเล่นนะครับที่จะมีเพียงแค่19คันในโลกนะครับแต่ว่า กิมมิคของสินค้าเขาเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นนะครับเพราะว่าพอของเล่นพวกนี้มันออกวางขายเนี่ยมันก็จะมีการก๊อปปี้อะเนาะเวลาที่ value หรือว่าราคาเขาสูงๆเนี่ยก็มีของปลอมแต่เขามีเทคนิคในการสแกนนะครับซึ่งน่ารักมากพอแบบเรามีแอปดาวน์โหลดปุ๊บพอสแกนปั๊บเนี่ยรถที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยของแท้มันจะกระโดดโลดเต้นได้แต่ถ้าเป็นของปลอมมัน
ไม่ได
จะข้ยับไม่ได้ใช่ครับอันนี้ก็เป็นแอปที่
อ่ะให้พี่เพชร
Amazing
ฝากถึงงานนี้หน่อยครับพี่
ครับก็รู้สึกว่าจะมีจนไปถึงวันที่ 24 นะครับ
ครับ
ก็มากันได้นะครับที่ไอคอนสยามนะครับ ซึ่งมีรถคลาสสิกสวยๆนะครับ ที่แต่งแบบคุณไม่เคยเห็นนะครับ แต่งสุดทุกคันนะครับ นอกจากรถคลาสสิกแล้วเนี่ยยังมีชิ้นงานนะครับ ที่ทางศิลปินดังๆเนี่ยเขามา collab ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีของ souvenir ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดนะครับ เสื้อยืดนะครับ หรือว่าโต๊ะกาแฟมีงาน art ต่างๆ เลยที่ทางศิลปินเขาสร้างขึ้นมาเพียงแค่ชิ้น 2 ชิ้นในโลกนะครับ ใครที่เป็นคนสะสมงาน art ก็ลองแวะมาดูที่ไอคอนสยามครับ
อ่ะพี่เพชรจ้าครับล่าสุดเหมือนมีชื่อไปเป็นพรีเซนเตอร์เว็บพนันอีกแล้ว
อ๋อโอ้ยตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วนะครับ
เออชี้แจงหน่อยพี่
ตอนนี้มีเพื่อนร่วมชะตากรรมเยอะมากนะครับ
มีพี่หม่ำด้วย
มีตอนนี้คือผมว่าเขาก็มั่วซั่วแล้วแหละนะครับ
อืม
คือใช้ดาราเต็มไปหมดแล้วนะครับ เอาคนนู้นคนนี้เอารูปไปแปะไปโปะอะไรจนเลอะเทอะไปหมดนะครับ เราก็แจ้งตำรวจไซเบอร์ไปก็ ตามจับไม่ได้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาอยู่เมืองนอก หรือบางทีเนี่ยเขาก็แค่ จ่ายตังค์แล้วก็เหมือนกับ กดเข้าไปดูมันไม่มีอ่ะ
เออเออ
มันแค่เด้งออกมาเป็นโฆษณา แค่นั้นอ่ะ มันก็ไม่รู้ไปตามจับที่ไหน
แต่ส่วนตัวพี่เพชรจ้าเห็นไหมฮะว่าแบบเขาเอารูปเราไปใช้หรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ คือผมเลิกใส่ใจไปแล้ว เพราะว่าผมเห็นมา ผมเป็นเจ้าแรกเลยอ่ะ
เออแรกๆเลย
เจ้าแรกเลยที่แบบเขามาหาว่าผมเป็นเจ้าของเว็บอะไรเงี้ย
เออ
หลังๆก็เริ่มมีเจ้าของนิกกี้ณฉัตรแจ็คแฟนฉัน <laughs> มีคุณพจน์อานนท์มี เป็กกี้ ตอนนี้คือเขาเอารูป
พวกแก๊งทัวร์มาลง
แก๊งทัวร์มาลงหรือว่าเอาแก๊งคนที่แบบเป็นนักธุรกิจและเป็นดาราเนี่ยก็เอาไปใช้กันหมดเลย ก็อย่าไปเชื่อครับนะครับ เว็บการพนันไม่สามารถมีพรีเซนเตอร์ได้นะครับผมเขาก็จะหลอกให้เราไปเล่นการพนัน แล้วก็เสียเงินให้เขานะครับบางทีนะครับเล่นได้เขาก็ไม่จ่ายเงินเราหรอกครับ แต่ถ้าเราเล่นเสียเขาก็เอาเงินเราไป อย่าไปเล่นดีที่สุดครับ
เออจริงๆมันมีผลกระทบมาถึง
ตอนนี้
ธุรกิจต่างๆไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีผมเป็นเหยื่อ
อืม
แล้วมีดาราอีกคนสองคน แต่ตอนเนี้ย ทั้งค่อนวงการก็ตกเป็นเหยื่อของพวกเขาไปหมดแล้ว มันก็เลยกลายเป็น เห็นแล้วก็รู้ว่าอ๋อมิจฉาชีพละ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจจัดการ
ใช่ ใช่เป็นหน้าที่ของตำรวจ
เนาะ
มันก็คล้ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์แรกๆโทรมาก็อุ๊ย
อืม
เหมือนจะเชื่อว่า เราเนี่ยติดหนี้บัตรเครดิตจริง
อืม
แต่พอมันเยอะเข้าเรื่อยๆ มันทำกันบ่อยๆ ก็รู้แล้วแม่งเบอร์แปลกๆนี่คอลเซ็นเตอร์ชัวร์
เออ
ใช่ครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับพี่เพชรจ้าสืบเนื่องจากที่พี่เพชรจ้าเล่าข่าวกามินกับแน็กไป
ครับ
หลายคนก็ชื่นชมว่าพี่แบบช่วยปกป้องที่มีคนมาแซะเรื่องค่าตัวอะไรเงี้ย
อ่าครับ
เออบอกว่าพี่เป็นเหมือนเทพประจำตัวของกามิน
อ๋อจริงเหรอโอ้ขอบคุณขอบคุณ
<laughs> ในคอมเมนต์
ไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น TikTok เลย
เออ
แล้ววันหนึ่งผมก็ลูดไปลูดไป ผมก็ไปเจอแน็กกับกามินตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะ
อ่า
ตั้งแต่น้องกามินยังไม่บินมาประเทศไทยอ่ะ
อ่า
ก็เห็นเขาคุยกันเฮ้ยมันน่ารักจังเลยสองคนนี้แบบแน็กมีอาการแบบเขินแบบเสียอาการอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เป็นพี่ชายเราก็ดูเฮ้ยโอ้ยเขาสองคนยังไม่เคยเจอกันแต่เขามีการเขินเสียอาการ
ครับ
ระดับแน็กอ่ะเป็นพระเอกเขินสาวที่ไม่เคยเจอผ่านทางออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยสองคู่นี้น่ารักดีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคุยคือคนที่มาว่าอาจจะ
เออ
ไม่รู้ไม่ได้ตามอ่ะผมก็กลายเป็นติ่งเขาไป
อืม เออแต่ยอมรับว่าก็ติดตามจริง
ใช่ ติดตามตั้งแต่มาเมืองไทยครั้งแรกแล้วแน็กไม่ว่าก็ส่งคุณแม่ไปรับอะไรเงี้ยผมดูตลอด
ๆมีส่งเพชรส่งอะไรอย่างงี้แบบ
อ๋อ ไม่มีไม่ได้ใส่ตังค์ไว้ใน TikTok ใช่ยังเปย์ไม่เป็น
เออ
อันนี้โดนตกเข้าด้อม
ครับ
โดนตกเข้าด้อมของแนทกามินไหม
โอ้ยผมมาตั้งแต่ด้อมยังไม่มาเลย
เออ
ใช่ครับผม
เชียร์ไหมพี่เชียร์ให้เขาเป็นแฟนกันไหม
ก็เชียร์นะเพราะว่าแบบ
เออ
ไม่รู้นะส่วนตัวเป็นคนชอบสาวเกาหลีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็เฮ้ยสาวเกาหลีเขามีความน่ารักของเขาแล้วก็เป็นแบบ จริงจังอ่ะหมายถึงจริงใจถ้าฉันชอบ ฉันก็จะชอบแล้วเธอก็ไม่สามารถหลุดรอดมือฉันไปได้หรอกอย่างที่ตอนนี้เขาเป็นกันอยู่
เออ
ว่าแบบ กามินก็เหมือนแบบ คนนี้ฉันคุยอยู่อ่ะ จะสาวจงสาวจีนอย่ายุ่งนะ นี่เขาชัดเจนน่ารักดี
เออ เออจากที่พี่เพชรจ้าอ่านข่าวมาต่างๆเลยอะคิดว่าเขามีลุ้นไหมคู่นี้
มีผมเชื่อว่าเป็นไปได้
พอจะเป็นไปได้ไหม แล้ววงในอะ
วงในไม่บอกไม่รู้
<laughs>
ไม่บอกไม่รู้แต่ก็ขอให้เป็นคู่กันไปเลย
เออ
ใช่
มาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องก่อนหน้านี้ย้อนไปเลยตั้งแต่
เดี๋ยวย้อนไปเลยย้อนไปเลย
พี่ชายพี่พีเค
อ๋อ
ที่พี่ขอโทษเขา
ครับครับพี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
นะครับพี่หนุ่มก็น่ารักมากนะครับก็
อืม
เราก็เคยรู้จักพี่หนุ่มเคยเจอกันกับพี่พีเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยเมื่อข่าวออกไปแล้ว คนอ่านแต่หัวข้อแล้วก็ไปเข้าใจพี่เขาผิด
อืม
เราฐานะน้องนะแล้วเราก็มีกระบอกเสียงเราก็อยากจะบอกกับ คุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมว่า
ครับ
ไอ้คำพูดนั้นเนี่ยพี่หนุ่มไม่ได้เป็นคนพูด
เออ
พอผมออกมาช่วยพี่หนุ่ม ผมแม่ง
เหมือนเป็นคนเปิด
เหมือนผมเป็นคนพิมพ์ ก็นักข่าวก็ไปพิมพ์ว่าเพชรจ้า
มาจากพี่หนุ่ม
คุยเรื่องเครื่องสูบเงินอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
เออ
ผมก็เข้าไปอ่านเม้นเฮ้ยทุกคนคิดว่าผมเป็นคนพูด
เออ
ผมก็ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรผมไม่ได้ทำสักอย่าง ก็ปล่อยไป
แล้วพี่แบบมันมีแบบ
โอ้โหด่าผมยับด่าผมยับหมายถึงอะไรนะ
พี่หนุ่มมาไหม ไม่ถึงพี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
เขาได้พูดอะไร
น่ารักพี่หนุ่มก็ยังมาคอมเมนต์ใต้รูปเลยว่าแบบน่ารักอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ครับ
แต่ก็มีคนด่าพี่เหมือนกัน
ด่าสิเพราะเขาคิดว่าผมเป็นคนไปว่าน้องโย แต่เพราะว่าเขาอ่านไม่ครบ8บรรทัดน่ะเขาอ่านแค่บรรทัดครึ่ง
อ๋อ อ๋ออุ๊ยอันนี้เก๋อันนี้ไม่เหมือนใครนะ
แล้วเขาก็สรุปว่าผมเนี่ยแหละ ที่ไปต่อว่า ทั้งที่ผมเนี่ยออกมาพูดให้ทุกอย่างมันเคลียร์
เหมือนน้องกำลังเดิน <laughs> รถอยู่ด้วย
ใช่ตั้งแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกผมชินละ
ทำไมถึงแบบได้ไอเดียนี้ขึ้นมาครับ
แต่พี่เพชรจ้ายืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับทั้งโยเกิร์ตทั้งพี่หนุ่มทั้งพี่พีเคไม่
ไม่มี พี่พีเคนี่คือพี่สุดที่รักเลย
เออ
นะครับแล้วพี่หนุ่มก็เป็นพี่ชายของพี่พีเคนะครับที่น่ารัก
แล้วความแตกต่าง
น้องโยก็เป็นน้องสาวสุดที่รักเหมือนกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยเอาจริงๆเอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายใช่
ตัวเล็กกับตัวใหญ่ เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก
ฮะ ใช่
ครับ
ให้กำลังใจอะไรคือตอนเนี้ยคือเราอะ
อันนี้ก็เลยดูเป็นเหมือนนักแข่งรถหน่อย
เคยผ่านสถานการณ์
นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสิริสิทธิ์นั่นเองครับผมสุดยอดนะจ๊ะมาต่ออีกหนึ่งท่านเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวชิระนั่นเองครับผมแนะนำตัวแล้วก็
รักร้างมาก่อน เราจะรู้ว่า มันหนักสำหรับคู่สมรสเพราะฉะนั้น เราจะยังไม่เข้าไป จนกว่า
มากองเชียร์ส่งเสียงหน่อยมา
เขาจะพร้อมมากกว่า
มาแนะนำตัวนะฮะพูดถึงที่มาที่
ใช่
โอเคครับ
ไปครับ inspiration
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนอน World
หลายเรื่องเลย